ความน่ารักของยีชูทุกคนเนี่ยแหละยีชูสร้างตำนานทำให้พี่ปายเป็นอากาศอย่านะยีชูอย่าให้แฟนเขามานะจ๊ะ แต่ว่าเม็ดฝนก็สู้ไม่ได้หรอก แฟนเขาอยากให้เม็ดฝนมาร่วมด้วยเนาะทุกคนอืมคงจะน่ารักน่าดูอ่ะ
เอานั้นลากมา
ขอบคุณค่ะ ป๋าเมียมาเลยอ่ะ
อะไรนะ
ป๋าเมียมาเลย
ป๋าเมียมาเลยอายจังไหนเนาะเจ้าของกับเป็นแป้นน่ะนุกแหม
อะไรหนูจะร้องอ่ะ
เอา ก็หนูบอกว่าป๋าเมียมาเลยอ้ายเนาะอีจูเป็นแฟนนะนุก
ป๋าเมียมาเลย
เอาไปไปเอานั้นมาให้อีชูยืนกลางไปเพลงเพลงนี้ อีจูจะเป็นสาวหมอลำแล้วนะ นี่ วันนี้รับสมัครผู้ชายที่มาดูคอนเสิร์ตแต่น่าจะไม่มีหรอกพูดมาเฉยๆนี่ ผู้บ่าวโลนิน ผู้บ่าวตามเมียมาเลยได้อายเด้อ ชูกันไปลูกไป เดี๋ยวเรานุกถือนี่ให้ไป
No, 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 no.
โอ้ no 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 นี่หญิงแกร่ง โอ้ยภูมิใจแทนประกอบเด้ ได้ร้านสาวตาหักคัก อะไรนะลูก โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรนะลูก
ป๋าเมียมาเลย
อะไรนะ
หนูจะร้องเพลงแล้วอย่า
ไม่
นะนุกเลิกพูดได้แล้ว
นนุกไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
นะนุกเลิกพูดได้แล้ว หนูจะร้องเพลงเนี่ย
อีจูเคยเคยร้องเพลงแล้วมีแดนเซอร์ไหม
อ่า
เดี๋ยววันนี้ให้แดนเซอร์มาเต้นกับอีจูนะนุกกับน้าปายจะยืนตรงนี้
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อยได้ไหม
อ่ะ
น้องชูพูดอะไรนะลูกน้องชูพูดอะไรนะ
แดนเซอร์
จู
แดน
ลูก
พูดอะไร
เซอร์อยู่ไหน
น้องชูพูดอะไรนะลูก
แดนเซอร์
อะไรวะ
No, no, no.
โลกไม่ค่อยยุติธรรมอะไรครับ
เอาเอา เอากระดาษทิชชู่มาให้ศิลปินก่อน ร้อนเช็ดเช็ดเช็ดก่อนเอาเช็ดก่อน บาย เลือดศิลปินดาราขักแท้ อู้ล่ะ รับตาปันมาเฮ้าเวลาเฮ้าพักกองมันที่มีคนมาเช็ดนะเฮ้าสิ เอาหลับตาก่อนดิอะไรเข้าตาเนี่ยลูก เอาพร้อมหรือยังสาวหมอลำ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะไปพูด
Dancer
พูดส่งให้สาวหมอลำหน่อย
Dancer
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยว ผมมีแดนละที
เอาลูกเอามาเต้น
หน้าจอดราม่าอีหยัง
แดนเซอร์แดนเซ้อร์
โอ ยชูเจ้ากับบ้านดราม่าแค่แดนเซอร์นี่เนาะ
No, you dance it. You stop it.
ชูลูก มันไม่มีแดนเซอร์แล้วเขาดราม่ากัน
เอาไปบอกแดนเซอร์เข้ามาแล้ว
อิชูอย่างที่นนุกบอกก็แหละไม่มีใครใกล้นนุกได้เท่าอิชูแล้ว
อ๋อรอแป๊บนึง
นะหนูไปหาแดนเซอร์มาให้ได้ถ้าไม่งั้นหนูจะอันนี้
นั่น เห็นไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว น้องชูพูดอะไรเมื่อกี้นะลูกน้องชูน้องชู
ถ้านานุกไม่หาแดนเซอร์ให้หนูนานุกโดน
โอ้ย
น้องชูพูดอะไรเมื่อกี้นะลูก
พูดอะไรนะพูดอะไรนะชู
That's so you go. Where you down? Where you downing? Where you where you downing?
What um uh, what
Where you downing? Go where you downing?
มึงแปลซอยกูแม่
Dancer. Dancer, you
อ๋อ oh yes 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 oh that's it
okay. Dancer,
อ๋อ
โอเค
dancer,
แปลซอยกูเถอะแม่
dancer,
yes oh oh that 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 that
yeah dancer dancer
dancer.
yes
ดึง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 
You know. Dancer ไปไหนกัน
อ๋อ เขาถามว่าแดนเซอร์ไปไหนกัน
ออกจากเวทีแล้ว
มึง มึงเคลียร์กับศิลปินก่อน
มายืนตรงนี้ทางนั้นมายืนตรงนี้
เอาโอเคมึงเคลียร์ดีๆเคลียร์ดีๆเคลียร์เลย เอาถามถาม
ว่าไงก็
เปลี่ยนที่ แล้วลูกอยู่ตรงนี้
อะไรนะลูก
เปลี่ยนที่
เอาเปลี่ยนที่นานุกอยู่ตรงไหน นานุกน้าไปมานี่เขาจะคุยกับน้าไปตรงโน้นไป อ่ะเปลี่ยนแล้วลูกอ่ะคุยกับน้าไปสิลูก
อ่า
หนูบอกร้องเพลงไปแล้วยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มจากดนตรีเลย ยังไม่เริ่มจากดนตรีเลย
อ๋อ อยากร้องเพลงแล้ว
แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วอิชูมาแล้วอิชูจะมีแดนเซอร์ในวันนี้จะเป็น
ขังคุก
อะไรนะ
ขังคุก
ขางคุก
ขังคุก
อ่ะนนุกนนุกจะไม่มองเลยนนุกจะมองแค่ชูคนเดียว นนุกมองได้ไหมนนุกมองได้ไหมกำลังจะหันไปมองแล้วนะนนุกมองได้ไหมนนุกไปอยู่กับแดนเซอร์ได้ไหม โอ้โหเขาเตรียมตัวที่จะขึ้นนะเนี่ย
เอา บอลจะเอาเงินน้องไปทำไมเนี่ย
เอาออกก่อนไหมหรือว่าหรือว่าจะใส่ร้อง เอา no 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 อ่ะไอบอลออกไปเลยมีแดนเซอร์มาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่บอลออกไปแล้วไล่ออกไปด้วยหน่อยดิ
ออกไปอยู่ด้วยกัน อ้าวเดี๋ยวจะให้น้าปายพูดส่งเข้าเพลงผาเมียมาเลยของหมอลำน้องชูนะอะไรเนี่ยลูกอะไรเนี่ย
ออกไป
อ๋ออดลำลำหรือหรือว่าเขาบอกว่า
ออกไปได้แล้ว
สองคนออกไปซะ
หนูไม่ได้ลำ
อะไรมันคืออะไรลูก โอ้
You stop your mouth stop your mouth stop your mouth
ว้าว stop people มึงส่งเลยศิลปินเขาจะขึ้นแล้ว
นี่
เอา
โอเค
โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเค
เอาส่ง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 
ส่ง ส่งมาที่ต่อให้กับ
อังกฤษ
น้องชู
น้านุก
ครับผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้านุกนั่งอยู่นั่นน้าปายยืนอยู่ด้วยเมื่อกี้
เว่าอีหยัง
ฮะ
เว่าอีหยัง
นานุกถ่ายชู้เอิญนั่นแหละกนานุกก็น่าไปถ่ายชู้เอิญ
เว่าอีหยังเจ้า
ก็เลยจะออกมา
เจ้าบ่โหเรียกบ่
มาเก่งแต่ขึ้นมาถึงนี่ไหมขึ้นมาคือเก่าไหมเอาหนึ่งสองเออ
อ่ะอ่ะขืนทั้งเทิงขืนทั้งเทิง
บอกใครว่าขึ้น
ยังเกาะมีร้องเพลงอีกบนนี่
บ่ต้องมีอีหยังเกาะเลย เพลงข่อยจบแล้ว แดนเซอร์ล่ะแดนเซอร์หาไปไหน แดนเซอร์เขาเขาไปแล้ว
เออบอกไว้เลยเด้อต่อจากนี้เด้อออฟเด้อ
เขาไปแล้วล่ะ
มึงจะได้เกาะหลาน บักออฟบ่มีงาน อีจูมีงาน
แต่เจ้าบ่มีเลย เจ้าจะ